สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Climax นะคะ คลับของเรานะคะอยู่ที่นี่นะคะ Climax ค่ะ คืนนี้เรามี special ด้วยนะคะ เรามีคอนเสิร์ตนะคะ ก็ขอเชิญคุณลูกค้าคนสำคัญทุกท่านเลยนะคะ มาเยี่ยมชมร้านของเรามาเที่ยวมาดื่ม มาเพิ่มความมันกันได้ที่นี่ทุกค่ำคืนนะคะ ที่ Climax Ambassador สุขุมวิทสิบเอ็ดนะคะ เชิญเลยค่ะ ยินดีต้อนรับไฮร็อกนะคะนำทีมโดยคุณเป้นะคะวันนี้แล้วก็สมาชิกเรามี
ครับ ครับ ไฮร็อก
แขกพิเศษคนสำคัญด้วยนะคะใช่
พี่บ๊อบลาวาครับครับ
ค่ะน่ารักมากเลย มาเยี่ยมไคลแม็กของเรา
วันนี้แค่มานะครับมาฟังพี่แมวร้องเพลงครับแจมไฮร็อก
อ๋อพี่แมวร้องเพลงด้วยเหรอคะโอเค
แมวไฮร็อก
แมวไฮร็อกค่ะไม่ใช่ฮิลลารีแล้วนะคะ